بسم الله الرحمن الرحيم.
ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดถึงความประเสริฐของบุคคลที่อ่านอัลกุรอาน หะดีษบทนี้รายงานจากท่านอับดุลลอฮ์บินอัมร นะครับบันทึกโดยอบูดาวูด ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มัลกอมาบิอัชริอายาตินลัมยุกตับมินัลกอฟิลีน วะมันกอมาบิมิอะติลอายะกุติบะมินัลกอนิตีน วะมันกอมาบิอัลฟิลอายะ กุติบะมินัลมุกันติรีน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ส่งเสริมแก่เราให้มีการละหมาดในยามค่ำคืน ให้มีการละหมาดอย่างมากมายโดยเฉพาะการละหมาดกิยามุลเลนนบีได้สอนว่า ใครที่ลุกขึ้น นะครับหมายถึงว่าละหมาดในยามค่ำคืนละหมาดซุนนะห์ ละหมาดตะฮัจญุด ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วได้อ่านกุรอานถึง10อายะห์ด้วยกันหมายถึงว่าในขณะที่เราละหมาดเนี่ย อ่านกุรอาน10อายะห์ เขาจะไม่ถูกบันทึกอยู่ในกลุ่มคนที่หลงลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้อยู่ในกลุ่มคนที่รำลึกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างสม่ำเสมอ นบีได้กล่าวต่ออีกว่าใครก็แล้วแต่ที่ลุกขึ้น นะครับที่ ได้ทำการอ่านถึง100อายะห์ เขาจะถูกบันทึกให้อยู่ในกลุ่มคนที่ รักษาการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ในกลุ่มคนที่รู้จักการตอบัตตัว มีความสงบนิ่งอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และในประเภทต่อมานบีบอกว่าใครที่ลุกขึ้นละหมาดโดยการอ่านถึง 1,000 อายะห์ เขาเหล่านั้นจะถูกบันทึกความดี นะครับเท่ากับมุกอนตอรีนนั่นหมายถึงว่าเป็นศัพท์ชนิดหนึ่งความหมายชนิดหนึ่งที่มันมีคุณค่าอย่างมากมีน้ำหนักอย่างมากซึ่งคุณค่าเหล่านี้ที่เราจะเรียกในตัวบทหะดีษวันนี้คำว่ามุกอนตอรีนนั่นหมายถึงว่าจะไม่มี น้ำหนักที่กำหนด นะครับ ถ้าเราจะไปเทียบกับบรรดาพวกกษัตริย์หมายถึงเป็นทรัพย์สินที่มีความ มากมายก่ายกองนะครับหะดีษบทนี้เป็นการบ่งชี้ให้เราได้ ส่งเสริมได้ปฏิบัติละหมาดซุนนะห์ในยามค่ำคืนนะครับให้ละหมาดอย่างมากโดยการอ่านอัลกุรอานอย่างมากนะครับส่งเสริม ถึงความดีต่างๆมากมายนะเราอ่าน10อายะห์ นะเราจะไม่ถูกบันทึกให้อยู่ในกลุ่มคนที่ออกห่างจากอัลลอฮ์ นะครับอ่าน100อายะห์ก็จะอยู่ในกลุ่มคนที่รู้จักต่ออัตต่ออัลลอฮ์นะต่อบัตตัวมีความสงบนิ่ง อยู่กับอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ถ้าอ่าน 1,000 อายะห์ พี่น้องก็จะได้รางวัลมากมายถึงผลบุญมากมายที่มันมีน้ำหนักนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นว่า คำว่ามุกอนตอรีนั้นหมายถึง สิ่งที่บรรดาพวกกษัตริย์ ครอบครองเอาไว้นะเป็นการบ่งชี้เป็นการเปรียบเทียบถึงความมากมายของผลบุญที่เราได้อ่านถึง 1,000 อายะห์